รายการบ้านธัมมะเป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการบ้านธัมมะเรามาศึกษาธรรมะกันนะครับทุกเช้าตรู่วันพุธที่นี่ครับ ช่อง 11 ครับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสม
และผมธนากร นรวชิรโยธินครับ
เราทั้งสองคนดำเนินรายการนะครับบนพื้นฐานของเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์อย่างยิ่งและได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาครับ เหมือนเช่นเคยน้องธนากรได้ไปหยิบเอาประเด็นสำคัญสำคัญในการสนทนาธรรมะที่มูลนิธิเนี่ยนะครับมาฝากเราเป็นประจำทุกสัปดาห์สัปดาห์นี้นำเรื่องอะไรมาฝากครับ
ครับสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนเรื่องของศรัทธาไปนะครับ
ครับ
และเราก็รู้ว่าศรัทธาเนี่ยเป็นธรรมะเครื่องเผากิเลสอย่างหนึ่งซึ่งภาษาบาลีคำว่าเผาเนี่ยใช้คำว่าตบะ
ครับ
ก็เลยมีคนสงสัยครับว่าไอ้คำว่าเผาเนี่ยในภาษาบาลีมีทั้งคำว่าตบะแล้วก็คำว่าฌานเผาทั้งคู่
ซึ่ง แปลว่าเผาแต่มีความต่างใช่ไหมในความหมาย
ครับ ใช่มันจะมีความต่างกันอย่างไรก็ต้องไปติดตามครับ
ครับค้นหาความหมายนะครับส่วนประเด็นอื่นครับ
ครับก็ในเรื่องของฌานที่แปลว่าเผาเนี่ยนะครับก็นำไปสู่การอธิบายในเรื่องของฌานปัจจัยซึ่งเชื่อว่าหลายท่านคงไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
คำว่าฌานก็คงจะในแนวของสมาธิอะไรทำนองนี้นะครับตามความเข้าใจคนทั่วไปนะครับ
คือก็ต่อเนื่องจากคำถามแรกนั่นเองอธิบายความต่อเนื่องนะครับ
ใช่ครับ ครับ
มีประเด็นต่อไปไหมครับ
ครับก็มีคำถามน่าคิดนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยครับอยากเข้าใจเรื่องศรัทธาหรือว่า มีศรัทธาที่จะเข้าใจเรื่องศรัทธา
สลับซับซ้อนพอสมควรนะในคำถาม
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งบางทีเวลาเราฟังคำถามแล้วเราบอกว่าเราสับสนแต่พอเราฟังคำอธิบายแล้วเราจะเข้าใจทันทีเลยว่ามันมีนัยยะมันมีความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำถามเหล่านี้
ใช่ ครับ
นะครับก็ต้องไปฟังกันเองแหละครับแต่คำศัพท์ธรรมะประจำช่วงนี้คืออะไรครับ
ครับคือคำว่ารูปาวจระจิตนะครับรูปาวจระจิตหมายถึงจิตที่ท่องเที่ยวไปในรูปภูมิเป็นส่วนมากนะครับ
ครับ
ได้แก่รูปฌานกุศลและ
ครับ
รูปฌานกิริยาของพระอรหันต์นะครับ
ครับส่วนจะเกี่ยวเนื่องกับ การสนทนาธรรมะอย่างไรต้องไปติดตามนะครับ
คุณคำปั่นคะท่านผู้ฟังบอกว่าฟังจากวิทยุว่าขันติเป็นตบะอย่างยิ่ง ขันตินะคะเป็นตบะอย่างยิ่งแล้วฟังจากวิทยุแล้วมันคล้ายๆกับว่า ขันติตบะเนี่ยค่ะก็แปลว่าเผา นะคะ ก็อยากจะขอความกรุณาให้อธิบายเรื่องเผา ตบะแปลว่าเผาเนี่ยนะขอความกรุณาให้อธิบายโดยละเอียดแล้วนอกจากนั้นยังทราบมาว่าคำว่าฌาน นะคะคำว่าฌานก็แปลว่าเผาเหมือนกันเพราะฉะนั้นขอความกรุณาคุณคำปั่นช่วย อธิบายคำว่าเผาทั้งตบะและฌานและจะรวมด้วยศรัทธาอีกสักตัวก็ได้นะคะเชิญค่ะ
ครับกราบท่านอาจารย์และอาจารย์วิทยากรทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะไปถึง เผานะครับก็ขอเพิ่มเติมเรื่องศรัทธานะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้นะครับว่าในชีวิตประจำวันแต่ละบุคคลก็มีสิ่งที่จะเป็นเครื่องปลื้มใจที่ทำให้เกิดความยินดีพอใจหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ประเสริฐที่แท้จริงเหมือนกับสภาพธรรมะฝ่ายดีก็คือกุศลธรรมทั้งหลายนะครับโดยยกเอาศรัทธาขึ้นเป็นประธาน เพราะเหตุว่าศรัทธาเป็นทรัพย์นะครับผู้ที่มีศรัทธา เมื่อกล่าวถึงศรัทธาแล้วก็ต้องหมายถึงสภาพธรรมะอื่นๆที่เป็นฝ่ายดีเกิดร่วมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น หิริก็ดีโอตตัปปะก็ดีอโลภะก็ดีอโทสะก็ดีเป็นต้นนะครับและที่สำคัญนะครับทรัพย์ที่ประเสริฐเหล่านี้ นำมาซึ่งคุณประโยชน์แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์อย่างเดียวเท่านั้น ไม่นำมาซึ่งทุกข์ซึ่งโทษเลยนะครับต่างกับทรัพย์ในทางโลกก็คือทรัพย์สินเงินทองบางครั้งก็นำมาซึ่งความอันตรายแก่ชีวิตก็มีใช่ไหมครับ ไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงก็ต้องเป็น กุศลธรรมทั้งหลายโดยยกเอาศรัทธาขึ้นเป็นประธาน เพราะมีศรัทธาจึงมีการฟังธรรมะมีการศึกษาธรรมะมีการอบรมเจริญปัญญานะครับท่านจึงได้พรรณนาถึงคุณของศรัทธาไว้มากมายจริงๆนะครับว่า แม้แต่ศรัทธาก็เป็นเพื่อนของคนด้วยเพราะเหตุว่าเป็นเพื่อนของ บุคคลผู้ที่จะไปสู่สวรรค์และเป็นเพื่อนของผู้ที่จะบรรลุพระนิพพานนะครับอันนี้ก็เป็น ศรัทธาที่แสดงถึงความเจริญขึ้นไปตามลำดับจนกระทั่งสูงสุดเลยนะครับก็คือสามารถรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอริยบุคคลขั้นต่างๆสูงสุดก็คือ พระอรหันต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือคุณของศรัทธา เมื่อกล่าวถึงศรัทธาก็ไม่ได้กล่าวถึงเฉพาะศรัทธาอย่างเดียวก็ต้องหมายถึงสภาพธรรมะอื่นๆที่เกิดร่วมกับศรัทธาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผู้มีศรัทธาเป็นผู้ไม่ยากจนนะครับ สำหรับประเด็นคำถามที่ท่านผู้ถามได้ถามถึงสภาพธรรมะที่เป็นเครื่องเผาบาปนะครับ ก็มีหลายนัยยะจริงๆนะครับ แม้แต่ขันติซึ่งเป็นความอดทน ก็เป็นสภาพธรรมะที่เผาบาปเช่นเดียวกันนะครับ เป็นพระโอวาทที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทาน แก่พุทธบริษัทนะครับว่า ขณะที่มีความอดทนเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องเป็นไปในทางที่ดีงามเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นเครื่องเผาบาปเผาอกุศลได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นขณะที่ฟังธรรมะ ก็ต้องมีความอดทน ถ้าไม่อดทนก็คงจะไม่ฟังนะครับ แต่เมื่อมีความอดทนในขณะนั้นก็มีการฟัง เมื่อมีการฟังแล้วนะครับ ก็ย่อมมีความเข้าใจที่เจริญขึ้นเพิ่มขึ้น ขณะที่อดทนที่จะฟังนั้นก็เป็นเครื่องเผา อกุศลไปในตัวด้วยนะครับ เผาความไม่รู้ และในขณะที่กุศลจิตเกิดนะครับ อกุศลไม่สามารถที่จะเกิดร่วมด้วยในขณะนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นสภาพธรรมะที่ตรงกันข้ามกัน เป็นปฏิปักษ์กันอย่างสิ้นเชิงนะครับ จะไม่เกิดร่วมกัน เพราะฉะนั้นสภาพธรรมะที่เป็นฝ่ายดีเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ อกุศลธรรมไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ก็ ใช้คำว่าเผาในขณะที่กุศลจิตเกิดในขณะนั้นนั่นเองนะครับ และเผาอีกประการหนึ่งที่ท่านผู้ถามได้ถามถึงฌาน ก็เป็นเรื่องที่ไกลตัวจริงๆนะครับ เพราะเหตุว่าเป็นกุศลขั้นสูง กว่ากามาวจรกุศล หรือว่าเป็นกุศลขั้นสูงกว่า กุศลที่เป็นไปในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทานศีลก็ดี เป็นเรื่องของสภาพจิตที่มีกำลังนะครับ เป็นมหคตกุศลเกิดขึ้น สามารถที่จะข่มหรือว่าเผาอกุศลได้ชั่วขณะที่ฌานจิตเกิดขึ้นในขณะนั้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไกลตัว ท่านอาจารย์ถึง ให้ศึกษาสภาพธรรมะที่ กำลังปรากฏในขณะนี้นะครับ อย่างเช่นศรัทธาก็ต้องเริ่มว่าศรัทธาคืออะไรนะครับ อาจจะได้ยินศรัทธาใน ที่ต่างๆ หมายถึงความเลื่อมใสความผ่องใส อันนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาจริงๆนะครับว่า ตรงตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงหรือไม่ เพราะเห็นว่าศรัทธาเป็นความเลื่อมใสในกุศลธรรม เกิดร่วมกับจิตที่ดีงามทุกประเภทเลยนะครับ แม้แต่ขณะที่จิตเป็นกุศลในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทาน การให้การสละวัตถุสิ่งของเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการรักษากายวาจาให้เป็นปกติ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็เป็นกุศลที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ ก็มีศรัทธาเกิดร่วมด้วยอยู่แล้วนะครับ จึงเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาแล้วก็ศึกษาให้เข้าใจจริงๆนะครับว่า ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นอนัตตาไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาได้เลยนะครับเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแม้แต่ศรัทธาก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นธรรมะก็ต้องเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเช่นเดียวกันครับก็กราบเรียนท่านอาจารย์และวิทยากรท่านอื่นได้ช่วยขยายความเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ
ค่ะสภาพธรรมะเป็นสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเข้าใจได้แต่ว่ารู้ยากนะคะและโดยเฉพาะศัพท์ภาษาบาลีเนี่ยค่ะเวลาที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ คำแปลก็ไม่ได้ครบถ้วนนะคะโดยนัยยะต่างๆแม้แต่คำว่าฌานโดยนัยยะอื่นก็มีด้วยนะคะขอเชิญ คุณธิดารัตน์ค่ะ
ก็เป็น คือโดยหลายนัยยะนะคะโดยนัยยะของความเป็นปัจจัยเนี่ยนะคะฌานปัจจัยก็จะมีสภาพธรรมะที่ เป็นปัจจัยเนี่ยนะคะ อย่างเช่น ลักษณะของวิตกนะคะหรือลักษณะของวิจารเจตสิกนะคะที่เป็น เจตสิกที่ต้องเกิดกับจิตนะคะซึ่งถ้าอธิบายก็อาจจะเป็นเรื่องที่ก็ละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นปัจจัยของธรรมะเลยนะคะท่านก็จำแนกเจตสิกนะคะ ที่ สามารถที่จะเป็นปัจจัยโดยนัยยะที่ว่าเป็นฌานก็คือเพ่งหรือเผานะคะธรรมะฝ่ายตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นฝ่ายกุศลเนี่ยนะคะก็จะเผาฝ่ายของอกุศล ขณะที่อกุศลเกิดเนี่ยนะคะขณะนั้นก็เผาธรรมะฝ่ายตรงข้ามก็คือทำให้กุศลไม่เกิดนะคะโดยนัยยะนี้ก็มีแล้วโดยรายละเอียดขององค์ฌานเนี่ยนะคะ ลักษณะของปีติ นะคะซึ่งเกิดกับ จิตได้หลายประเภทเนี่ยนะคะทั้งฝ่ายอกุศลก็ได้ฝ่ายกุศลก็ได้ก็เป็นฌานโดยความเป็นปัจจัย นะคะวิตกวิจารปิติลักษณะของสุขหรือว่าลักษณะของเอกคตาเจตสิกเนี่ยนะคะซึ่งเป็นความตั้งมั่นใน อารมณ์เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็สามารถจะเกิดได้ทุกขณะของจิตเนี่ยนะคะที่เราใช้ความหมายโดยความละเอียดเนี่ยนะคะที่เรียกว่าคณิกะสมาธิเหล่านี้นะคะ ก็เป็นธรรมะที่เป็นฌานปัจจัย ซึ่งก็เดี๋ยวก็จะละเอียดเกินไปนะคะอย่างลักษณะของศรัทธาที่ท่านผู้ถามเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้ว เป็น เจตสิกนะคะที่มีความผ่องใสแล้วก็ทำให้จิตที่เกิดกับเจตสิกนั้นเนี่ยนะคะผ่องใส เวลาที่เป็นกุศลเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าจิตเนี่ยนะคะมีความผ่องใส และความผ่องใสหรือว่าศรัทธาที่เราใช้คำว่าความเชื่อนี่นะคะ เป็นการเชื่อที่ไม่ใช่เชื่อตามๆกันโดย เป็นความเชื่อแล้วก็ทำตามๆกันอย่างนั้นไม่ใช่ศรัทธานะคะลักษณะของศรัทธาเนี่ยจะต้องเป็นกุศล คือทำให้จิตนั้นผ่องใสนะคะมีการเชื่อในกุศลธรรมเป็นลักษณะ หรือว่าเป็นการเชื่อใน พระรัตนตรัยนะคะขณะที่มีความเชื่อในพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ามีจริงๆ เชื่อในพระธรรมเมื่อมีการศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะเชื่อในความเป็นเหตุเป็นผลของธรรมะแล้วก็ธรรมะนั้นเนี่ยนะคะมีจริงๆเชื่อในพระธรรมหรือว่าเชื่อในพระอริยสงฆ์เนี่ยนะคะผู้ประพฤติดีปฏิบัติดีเนี่ยนะคะตามคำสอนเนี่ยมีจริง เชื่อในกรรมและผลของกรรม นะคะอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อที่ถูกต้องซึ่งประกอบด้วยศรัทธานะคะแล้วถ้าเป็นการพิจารณา ที่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยนะคะศรัทธานั้นก็เป็นปัจจัยให้ปัญญาหรือว่าความเข้าใจถูกเนี่ยเกิดร่วมด้วย กุศลที่เป็นไปในขั้นทานขั้นศีลนะคะเหล่านี้สามารถที่จะขณะที่ให้ทานเนี่ยนะคะจิตผ่องใส เพราะขณะนั้นนะไม่ได้ความติดข้องในวัตถุที่เราจะสละ นะคะลองค่อยๆสังเกตดูก็อาจจะรู้จักลักษณะของศรัทธาในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้น ขณะที่มีการเว้นนะคะเป็นไปในศีลเว้นจากการฆ่าหรือว่าแม้กระทั่งเวลาที่เราให้อภัยคนอื่นเนี่ยนะคะไม่โกรธ ขณะนั้นเนี่ยนะคะจิตก็สบายใช่ไหมคะผ่องใส ก็เป็นศรัทธาที่เกิดกับกุศลที่เป็นไปใน ความไม่โกรธ อันนี้ก็คือลักษณะนะคะของลักษณะของศรัทธาที่จะอธิบายแล้วก็สามารถที่จะค่อยๆที่จะไต่ตรองนะคะ การศึกษาธรรมะนี่นะคะคือเข้าใจลักษณะของธรรมะที่มีในขณะนี้นะคะโดยการที่ว่าเราศึกษาไม่ว่าจะเป็นชื่อเป็นพยัญชนะโดยนัยยะต่างๆนะคะ ท่านก็แสดงเหตุใกล้ของศรัทธาเมื่อกี้ก็มีท่านผู้ถามว่าเหตุใกล้ของศรัทธานี่คืออะไร ก็คือการคบนะคะคบสัตบุรุษหรือว่าผู้ที่สามารถที่จะแนะนำให้เข้าใจในกุศลธรรมหรือในธรรมะต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วก็มีการฟังธรรมะการฟังธรรมะเนี่ยนะคะเป็นปัจจัยให้มีความเข้าใจถูกเพิ่มขึ้นก็คือมีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญานั่นแหละค่ะค่อยๆเพิ่มขึ้น จนกระทั่งเป็นปัจจัยให้มีการ พิจารณาโดยความถูกต้องนะคะขณะที่พิจารณาถูกต้องก็คือเป็นศรัทธาที่เกิดกับปัญญา จนกระทั่งสามารถที่จะ รู้ลักษณะสภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้นะคะอันนี้ก็คือลักษณะ4อย่างนี่นะคะที่จะเป็นเหตุใกล้ให้ศรัทธานั้นเนี่ยเจริญขึ้นจนเป็นปัจจัยให้ ดับกิเลสได้เป็นลำดับลำดับนั่นเอง
ค่ะกราบเรียนท่านอาจารย์ท่านอาจารย์จะกรุณาเพิ่มเติมอะไรตรงนี้ไหมคะ
ค่ะได้ฟังเรื่องศรัทธานะคะ คุณบุษกรอยาก เข้าใจศรัทธา หรือว่ามีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธา
คือฟังแล้วมีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธา
รู้ได้ยังไงคะ
ก็ จากการฟังนะคะ
ค่ะไม่ใช่อยากเข้าใจศรัทธาเลยคะ
อยากก็ไม่ได้ท่านอาจารย์
ทำไมไม่ได้เป็นธรรมะไม่ใช่เหรอคะ
เป็นธรรมะถ้าอยากก็เป็นโลภะท่านอาจารย์
ค่ะแล้วก็ถ้าโลภะเกิดก็เป็นโลภะ จะไม่ได้เหรอคะ
แล้วอยากมีศรัทธา ถ้าอยากมีศรัทธาแล้วศรัทธาไม่เกิดก็เกิดไม่ได้ท่านอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นฟังให้เข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
คำถามที่ว่าคุณบุษกรอยาก เข้าใจธรรมะ อยากขอประทานโทษค่ะอยากเข้าใจศรัทธา ศรัทธานะคะเพราะว่าถามเรื่องศรัทธาเนี่ยคุณบุษกรอยากเข้าใจศรัทธาหรือมีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธา
ที่แรกไม่เข้าใจก็อยาก แต่เมื่อฟังท่านอาจารย์แล้วก็ท่านอาจารย์วิทยากรหลายท่านกล่าวแล้วก็ มีศรัทธาแล้วสามารถที่จะเข้าใจศรัทธาได้
รู้ได้ยังไง
คือขณะที่ฟัง ก็เข้าใจค่ะว่ามีศรัทธาที่มาฟังแล้วศรัทธาก็เกิด ค่ะ
ค่ะและเวลาถามถึงเรื่องอื่นเนี่ยมีศรัทธาที่จะเข้าใจคำที่ต้องการจะรู้หรือว่า ขณะนั้นต้องการรู้ คำนั้น
ขณะนั้นมีศรัทธาที่ <laughs> จะถามและเพื่อที่จะเข้าใจค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ แน่ใจเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบคุณกุลวิไลเห็นด้วยไหมคะ
ธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะ เพราะว่าเราอาจจะคุ้นเคยกับภาษาไทย แต่ตัวธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่มีจริงนั่นเอง แม้แต่ศรัทธา เพราะว่าถ้าเราไม่ศึกษาพระธรรมเราจะไม่รู้ว่าศรัทธาก็เป็นธรรมะด้วย ถ้าท่านกล่าวถึงลักษณะของศรัทธาว่าเป็นความเลื่อมใส หรือว่าความผ่องใส ซึ่งก็ต้องเป็นสภาพธรรมะฝ่ายดีนั่นเอง เกิดกับกุศลจิต จะไม่เกิดกับอกุศลจิตเลย เพราะฉะนั้นเราจะไปเข้าใจโดยคิดเองเนี่ยก็ย่อมผิดพลาดได้ งั้นอย่างที่ท่านอาจารย์ถามว่าเราเข้าใจศรัทธาแค่ไหน และศรัทธาก็มีอยู่เดี๋ยวนี้ด้วย แล้วรู้ถึงความเป็นธรรมะหรือไม่ งั้นถ้าเราจะคิดเองเนี่ยนะคะ เราอาจจะคิดว่าเป็นความเชื่อ แต่สภาพจิตขณะนั้นตรงหรือเปล่า เพราะว่าศรัทธาต้องเกิดกับกุศลจิต งั้นอย่างที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างคำถามมาว่าอยาก เข้าใจศรัทธา หรือว่าเพราะว่ามีศรัทธานั่นเอง เป็นปัจจัยให้เราเข้าใจในธรรมะนั้น
ค่ะอยาก เข้าใจศรัทธาหรือมีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธา
เพราะว่า ความอยากเนี่ยนะคะโดยสภาพธรรมแล้วไม่ใช่กุศล เป็นความต้องการไหมคะ เพราะทุกๆคนเนี่ยนะคะถ้าเราไม่รู้ลักษณะจิตตามความเป็นจริง เรามีความต้องการตั้งแต่ตื่นนะคะ ทุกคนเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องการจะทำภารกิจส่วนตัวแต่เรารู้ไหมว่าขณะที่มีความต้องการนะจิตเป็นกุศลหรืออกุศล แต่โดยทั่วไปแล้วถ้าไม่ใช่เป็นไปในทานศีล หรือการอบรมภาวนาที่รู้สภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริงก็ย่อมเป็นไปกับอกุศลนั่นเอง เพราะฉะนั้นอยากที่จะมีศรัทธา
ขอโทษค่ะอยากเข้าใจศรัทธา
ค่ะ อยากเข้าใจศรัทธา
หรือว่ามีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธา
ค่ะ เพราะว่าถ้ามีศรัทธาที่เข้าใจศรัทธา ขณะนั้นก็ต้องเป็นปัญญานั่นเองที่เห็นถูกในศรัทธาที่มีจริงในขณะนี้
เดี๋ยวนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะตื่นมานะคะตอนเช้าก็มีรายการธรรมะนะคะ ก็ฟังใช่ไหมคะฟังธรรมะเพื่อเข้าใจสิ่งที่ได้ฟัง ในขณะนั้นน่ะอยากจะรู้โน่นอยากจะรู้นี่หรือเปล่าหรือว่าขณะที่ฟังธรรมะนะคะก็ฟังเพื่อที่จะเข้าใจสิ่งที่ได้ฟัง หรือว่าฟังแล้วก็อยากรู้นั่นอยากรู้นี่หรือเปล่า
คืออยากจะมีศรัทธา ตอนนั้นก็ไม่ได้เข้าใจแต่เมื่อได้ฟังท่านอาจารย์กล่าวแล้วก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วมีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธา
ค่ะไม่ค่ะหมายความถึงขณะที่คุณบุษกรถามเพราะอยากเข้าใจอยากรู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ถามคุณบุษกรให้เข้าใจจิตในขณะนั้นว่า ต้องการที่จะเข้าใจศรัทธาคืออยาก นะคะเข้าใจศรัทธาหรือว่ามีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธา
ตอบท่านอาจารย์ตรงๆว่าคือ จริงๆแล้วมีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธา
ท่านอาจารย์คะพูดถึงว่า มีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธาขณะนั้นต้องเป็นไปกับกุศล เพราะว่าศรัทธาเป็นโสภณเจตสิกเกิดกับกุศลจิตนั่นเอง
และขณะที่อยากเข้าใจศรัทธาล่ะคะ
ถ้าเป็นความต้องการ ขณะนั้นก็เป็นไปกับอกุศลค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นใครรู้ ต้องเป็นปัญญาจริงๆค่ะที่สามารถจะรู้ได้เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะไม่ใช่เหมารวมไปคิดเอาเองนะคะแต่ทุกคำที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยต้องไตร่ตรองแล้วก็เป็นความเข้าใจจริงๆว่ากำลังฟังเรื่องศรัทธา แล้วก็เข้าใจสภาพของศรัทธา ว่าขณะนั้นนะคะไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะนะคะแต่ว่าศรัทธาขณะนั้นเป็นไปในทางกุศลทั้งสิ้น ในขณะที่ให้ทานเนี่ยค่ะก็ต้องมีศรัทธาใช่ไหมคะมีสติ มีอโลภะมีอโทสะมีธรรมะที่เกิดกับจิตที่เป็นธรรมะฝ่ายดี เวลาจิตหนึ่งขณะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะจะมีนามธรรมที่ไม่ใช่จิตนะคะแต่เกิดกับจิต แล้วก็ดับพร้อมจิตแล้วก็นามธรรมที่เกิดกับจิตเนี่ยค่ะหลากหลายมากนะคะทั้งหมดก็มีลักษณะเฉพาะของตนของตนสภาพธรรมะที่เกิดกับจิต ชื่อว่าเจตสิกะหรือภาษาไทยใช้คำว่าเจตสิกนะคะเกิดกับสภาพธรรมะอื่นไม่ได้เลยนอกจากเกิดกับจิตจิตมีอะไรเป็นอารมณ์คือจิตกำลังรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเจตสิกที่เกิดกับจิตเป็นธาตุรู้ก็ต้องรู้สิ่งเดียวกันแต่ว่าทำหน้าที่ต่างๆกัน อย่างศรัทธาเนี่ยค่ะไม่ใช่สติ ไม่ใช่อโลภะ ไม่ใช่อโทสะเห็นความละเอียดนะคะว่าหนึ่งขณะจิตเนี่ยจะมีเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยไม่เท่ากันนะคะแล้วแต่ประเภทของจิต ถ้าเป็นเจตสิกฝ่ายไม่ดีเกิดนะคะก็ทำให้จิตนั้นเป็นจิตที่เป็นอกุศลถ้าเป็นจิตที่เป็นถ้าโสภณเจตสิกเกิดกับจิตคือเจตสิกฝ่ายดีเกิดกับจิตจิตนั้นจึงเป็นโสภณะคือเป็นกุศลเป็นสภาพธรรมะที่ดีงาม เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจธรรมะเนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าฟังแล้วเราสามารถที่จะตัดสิน ขณะจิตของเราได้นะคะว่าขณะนี้เป็นโลภะหรือว่าขณะนี้เป็น กุศลหรือขณะนี้เป็นวิบากหรือว่าขณะนี้เป็นกิริยาเพราะเมื่อจิตเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจิตใดๆทั้งสิ้นต้องเป็นหนึ่งในสี่คือเกิดขึ้นเป็นกุศลหนึ่งหรือว่าเกิดขึ้นเป็นอกุศลหนึ่งเป็นเหตุที่จะให้จิตที่เป็นผลนะคะเกิดขึ้นจิตที่เป็นผลของกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่เป็นปัจจัยให้จิตนั้นเกิดนะคะจิตที่เป็นผลคือวิบากจิตภาษาบาลีก็คือวิปากะ กรรมทำมาแล้วมากมายนะคะแต่ว่ากรรมใดสุกงอมพร้อมหมายความสุกงอมตามภาษาบาลีเนี่ยคือพร้อมที่จะเป็นปัจจัยให้จิตที่เป็นผลของกรรมนั้นเกิด จิตที่เกิดขึ้นก็เป็นผลของกรรมนั้นคือเป็นวิบากจิต เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังฟังเนี่ยค่ะถ้าเป็น ผลของกุศลกรรมนะคะก็ยังต่างกันออกไปว่าผลของจิตที่เป็นผลของกุศลกรรมที่มีโสภณเจตสิกเกิดร่วมด้วยก็มีและก็จิตที่เป็นผลของกรรมที่ไม่มีโสภณเจตสิกหรืออกุศลเจตสิกเกิดร่วมด้วยก็มีนี่คือการที่เราจะเข้าใจจิตแต่ไม่ใช่ประมาณเอาเองว่าขณะนี้ศึกษามานะคะจิตเห็นขณะนี้เป็นวิบากถูกต้องค่ะเพราะเหตุว่าจิตเห็นเป็นวิบากเป็นผลของกรรมแต่ขณะนี้กำลังรู้จิตอะไร บอกได้ไหมคะ หรือว่ากุศลจิตซึ่งเกิดสลับกับอกุศลจิต ถ้ายังไม่สามารถที่จะรู้ว่าเป็นนามธรรมเป็นธาตุ ที่ไม่ใช่รูปธรรม ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่เป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้นะคะจะเป็นจิตและเจตสิกอย่างหนึ่งอย่างใด จิตก็ไม่ใช่เจตสิกเจตสิกก็ไม่ใช่จิตเพราะฉะนั้นยิ่งเจตสิกแต่ละชนิดเนี่ยแล้วก็เกิดดับสืบต่ออย่างเร็วมากและเราก็จะคิดเองประมาณเองว่าขณะนั้นเป็นอย่างนั้นขณะนี้เป็นอย่างนี้เป็นสิ่งซึ่ง เพียงคิดนะคะแต่ว่าไม่ใช่การประจักษ์แจ้งลักษณะที่แท้จริงของธรรมะซึ่งปัญญาขั้นคิดขั้นเข้าใจนะคะไม่สามารถที่จะละความเป็นเราหรือความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือความเป็นตัวตนได้ จนกว่าจะรู้จริงๆนะคะว่าเป็นอนัตตาคือเป็นธรรมะแต่ละอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นธรรมะแต่ละอย่างก็ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่านะคะคุณบุษกรอยาก เข้าใจศรัทธา หรือมีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธา
คำว่าตบะนะครับแปลตามศัพท์ว่าเผา ซึ่งคำว่าเผาในที่นี้นะครับใช้ในความหมายของขันติเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งก็ได้ หรือศรัทธาหรือว่ากุศลธรรมเนี่ยนะครับเผาอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในขณะนั้น
อืม
ส่วนคำว่าฌานซึ่งแปลว่าเผาเนี่ยนะครับมีความหมายถึงการเผาอีกระดับหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งเป็นระดับรูปาวจรจิตซึ่งได้อธิบายคำศัพท์ไปเมื่อสักครู่นะครับคือในขั้นของฌานขั้นของ ในขั้นที่สูงกว่านี้นะครับ
ครับซึ่งก็
ซึ่งเป็นการ
มีความแตกต่างกัน
ใช่ครับแล้วก็ทำให้เราได้รู้ในเรื่องของฌานปัจจัยอีกว่า
อืม อืม
สภาพธรรมะที่เป็นฌานปัจจัยเนี่ยนะครับคือเผาสภาพธรรมะที่ตรงกันข้าม
อืมครับครับ
นะครับ ในทางฝ่ายอกุศลก็เผากุศลในทางกุศลก็เผาอกุศล
ครับ นี่คือความต่างกัน
ใช่ครับ
นะฮะ ศรัทธาล่ะศรัทธาที่เป็นความ ทั้งอยากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
และในเรื่องของ มีศรัทธาที่จะเข้าใจศรัทธา
ใช่ครับต้องอาศัยสติสัมปชัญญะนะครับถึงจะแยกออกว่าในขณะนั้นเนี่ยครับมีความอยากซึ่งเป็นโลภะที่จะไปรู้เรื่องของศรัทธาหรือว่าเป็นกุศลจิตที่เลื่อมใสเห็นประโยชน์ที่จะเข้าใจในเรื่องของศรัทธา
อืม ครับดูแล้วมันก็เป็นเรื่องของ
สติสัมปชัญญะที่จะรู้ครับ
ครับเอาล่ะครับนี่ก็คือช่วงแรกของรายการนะครับยังมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจอีกเช่นเคยในช่วงถัดไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องพักกันตรงนี้สักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ